หมัดต่อหมัด สรวงศ์เผยภูมิธรรม ทูลเกล้ายุบสภาแล้ว 3 กันยายน 2568 นายสรวงศ์เทียนทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย เปิดเผยหลังจากที่พรรคประชาชน มีมติสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรีว่า ในด้านของฝ่ายนิติบัญญัติ เราเตรียมตัว หากประธานสภาผู้แทนราษฎร บรรจุวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ พรรคเพื่อไทย พร้อมจะเสนอชื่อนายชัยเกษม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายสรวงศ์กล่าวต่อว่า กระบวนการทั้งหมดที่รับทราบมาเมื่อเช้า นายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายก ได้ดำเนินเรื่องการทูลเกล้ายุบสภาแล้ว แต่ในรายละเอียดขอให้นายภูมิธรรมเป็นผู้แถลง ถามย้ำว่า ขณะนี้ยื่นทูลเกล้ายุบสภาแล้วใช่หรือไม่ นายสรวงศ์กล่าวว่า ใช่ครับ ในส่วนที่นายภูมิธรรมรับผิดชอบ นายภูมิธรรมได้ดำเนินเรียบร้อยแล้ว นายสรวงศ์กล่าว เมื่อถามถึงเหตุผลในการทูลเกล้ายุบสภานั้น นายสรวงศ์กล่าวว่า มีหลายสาเหตุมาก ขณะนี้เดินต่อไม่ได้แล้ว พรรคประชาชนประกาศสนับสนุนให้แคนดิเดตพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับกันพรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะมีเสียงเพียงกว่า 130 เสียง ถามว่าความเชื่อมั่นอยู่ที่ไหน จริงๆ เดินต่อได้ยาก ในฐานะสสคนหนึ่ง ดูแล้วไม่น่าไปต่อ ผู้สื่อข่าวถามถึงความกังวลในการขอยุบสภาหรือไม่ เพราะมีหลายฝ่ายท้วงติงว่าไม่สามารถทำได้ นายสรวงศ์กล่าวว่า เรามีความมั่นใจ ส่วนฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย มีความเห็นที่แตกต่างในเรื่องนี้ และนายภูมิธรรมได้ดำเนินไปแล้ว